สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนวันอาทิตย์อันเป็นมงคลนี้ อาจารย์คงจะขอนำท่านผู้ฟังย้อนกลับไปสู่ตำนานอันยิ่งใหญ่แห่งแดนชมพูทวีป เป็นเรื่องราวของเทพเจ้าผู้เป็นที่เคารพสักการะมากที่สุดพระองค์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในศาสนาพราหมณ์ฮินดู หรือแม้แต่ในหมู่พวกเราชาวพุทธ ท่านคือเทพเจ้าผู้มีเศียรเป็นช้าง ผู้เป็นดั่งองค์ปฐมแห่งการบูชา เป็นเทพแห่งศิลปวิทยาการ และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านคือองค์เทพผู้ขจัดอุปสรรคทั้งปวง เรื่องราวที่อาจารย์คงจะขอน้อมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ คือตำนานกำเนิดองค์พระพิฆเนศครับ ท่านผู้ฟังครับ ตำนานการกำเนิดขององค์พระพิฆเนศนั้น มีเล่าขานกันไว้หลากหลายตำราเหลือเกินครับ แต่ตำนานที่เป็นที่รู้จักและยอมรับกันอย่างกว้างขวางที่สุด และเป็นตำนานที่แสดงให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ และความผิดพลาดอันนำไปสู่การแก้ไขที่ยิ่งใหญ่ ก็คือตำนานที่อาจารย์คงจะเล่าดังต่อไปนี้ครับ เรื่องราวนี้ต้องเริ่มต้นที่องค์ พระแม่ปารวดี หรือพระแม่อุมาเทวี พระอัครมเหสีขององค์พระศิวะ หรือพระอิศวร มหาเทพยิ่งใหญ่แห่งเขาไกลลาด ในกาลครั้งหนึ่ง ขณะที่องค์พระศิวะได้เสด็จออกไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่นอกเขาไกลลาดเป็นเวลานานไกล พระแม่ปารวดีซึ่งประทับอยู่เพียงลำพัง ก็ทรงรู้สึกโดดเดี่ยว และทรงปรารถนาที่จะมีพระโอรสสักองค์หนึ่ง ที่จะคอยเป็นเพื่อน และที่สำคัญคือ คอยเป็นทวารบาลหรือผู้พิทักษ์รักษาพระองค์ ในยามที่พระสวามีเสด็จไม่อยู่ ด้วยพระประสงค์อันแรงกล้านี้เอง ในขณะที่พระนางกำลังสรงน้ำชำระพระวรกาย พระนางจึงได้ทรงนำเอาแห่งไคลหรือมลทินที่เกิดจากการขัดถูพระวรกายของพระนางนั้นมาปั้นรวมกันเป็นรูปเด็กชาย ท่านผู้ฟังครับ เห่งไคลของเทพนั้นหาใช่เป็นของสกปรกเหมือนมนุษย์เราไม่ แต่มันคือทิพยมนทินที่เปี่ยมไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทรงปั้นรูปเด็กชายขึ้นมาแล้ว พระแม่ปารวดีก็ได้ทรงใช้ทิพยอำนาจชุบชีวิตให้แก่รูปปั้นนั้น บังเกิดเป็นเด็กชายผู้มีรูปโฉมงดงาม มีพละกำลังและมีความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ พระแม่ปารวดีทรงรักใคร่พระโอรสองค์นี้เป็นอย่างยิ่ง และได้ทรงมอบหมายหน้าที่อันสำคัญให้ว่า ลูกแม่ นับแต่นี้ไป เจ้าจงทำหน้าที่เป็นทวารบาล เฝ้าอยู่หน้าประตูตำหนักแห่งนี้ ห้ามมิให้ผู้ใดก็ตามล่วงล้ำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากแม่เป็นอันขาด พระกุมารน้อยผู้มีความกตัญญูและซื่อสัตย์ต่อพระมารดาเป็นที่สุด ก็ได้รับคำสั่งนั้นมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด กาลเวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งวันหนึ่ง องค์พระศิวะมหาเทพได้เสด็จออกจากการบำเพ็ญเพียรมา เมื่อพระองค์จะเสด็จเข้าสู่ตำหนักของพระแม่ปารวดี ก็ได้ทรงพบกับเด็กชายผู้ไม่คุ้นหน้า ยืนถือกระบองขวางประตูทางเข้าไว้ เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงมาขวางทางเราผู้เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ พระศิวะตรัสถามด้วยความฉงน พระกุมารน้อย ผู้ซึ่งไม่เคยเห็นพระพักตร์ของพระศิวะมาก่อน และได้รับคำสั่งจากพระมารดามาอย่างเด็ดขาด จึงได้ตอบกลับไปอย่างห้าวหาญว่า ข้าพเจ้าคือโอรสของพระแม่ปารวดี ข้าพเจ้าได้รับบัญชามาว่าห้ามผู้ใดเข้าไป ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ท่านจะเข้าไปไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นเจ้าแห่งสามโลก มาถูกเด็กน้อยที่ไหนมารู้มาขวางทาง พระองค์จึงบังเกิดโทสะหรือความโกรธขึ้นมาอย่างรุนแรง บังอาจนัก เจ้าเด็กน้อย จงหลีกทางให้เรา ไม่หลีก เมื่อวาจาไม่ผล การต่อสู้จึงได้บังเกิดขึ้น องค์พระศิวะได้เรียกเหล่าเทพบริวารและภูตผีทั้งหลายมาจัดการกับเด็กน้อยผู้นี้ แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ครับ พระกุมารน้อยผู้เดียว กลับสามารถต่อสู้และเอาชนะเหล่าเทพบริวารทั้งกองทัพได้ราบคาบ เมื่อเห็นดังนั้น องค์พระศิวะก็ยิ่งทรงพิโรธหนักขึ้นไปอีก ในชั่ววูบแห่งโทสะนั้น พระองค์ได้ทรงลืมไปสิ้นว่านี่คือเขตตำหนักของพระมเหสี พระองค์ได้ทรงคว้านตรีศูล อาวุธอันทรงอานุภาพสูงสุดของพระองค์ แล้วขว้างพุ่งตรงไปยังพระกุมารน้อยผู้นั้น และด้วยอานุภาพอันไร้เทียมทานของตรีศูล เศียรของพระกุมารน้อยก็ได้ขาดสะบั้นออกจากบ่ากระเด็นหายลับไปในบัดดล ในวินาทีนั้นเองครับ พระแม่ปารวดีซึ่งได้ยินเสียงความโกลาหลก็ได้เสด็จออกมา และภาพที่พระนางได้เห็น คือร่างอันไร้เศียรของพระโอรสสุดที่รัก นอนจมกองเลือดอยู่แทบพระบาทของพระสวามี พระแม่ปารวดีกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและเสียพระทัยอย่างที่สุด พระนางทรงกันแสงร่ำไห้แล้วตรัสเพราะต่อองค์พระศิวะอย่างรุนแรงว่า ท่านทำอะไรลงไป นั่นคือโอรสของข้า คือผู้ที่ข้าสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องข้าในยามที่ท่านไม่อยู่ ท่านฆ่าลูกของข้า เมื่อองค์พระศิวะได้ทรงทราบความจริงทั้งหมด พระองค์ก็ทรงบังเกิดความสลดพระทัยและรู้สึกผิดอย่างใหญ่หลวงที่ได้กระทำสิ่งเลวร้ายลงไปเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ พระองค์จึงได้มีพระบัญชาแก่เหล่าเทพบริวารในทันทีว่า จงรีบเหาะออกไปทางทิศเหนือ แล้วจงไปนำเอาศีรษะของสิ่งมีชีวิตแรกที่พวกเจ้าพบ ซึ่งนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ตัดนำกลับมาให้เราโดยเร็วที่สุด เหล่าเทพบริวารจึงได้รีบเหาะไป และสิ่งมีชีวิตแรกที่พวกเขาได้พบก็คือพญาช้างสารเชือกหนึ่งที่กำลังนอนหลับโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกตามบัญชาพอดี เหล่าเทพจึงได้ตัดเศียรของพญาช้างนั้น แล้วนำกลับมาถวายแด่องค์พระศิวะ มหาเทพจึงได้ทรงกระทำปาฏิหาริย์นำเอาเศียรของพญาช้างนั้นมาต่อเข้ากับร่างกายของพระกุมารน้อย แล้วทรงชุบชีวิตให้ฟื้นคืนมาอีกครั้ง เด็กชายผู้เคยมีรูปโฉมงดงาม บัดนี้ได้บังเกิดใหม่ในร่างที่มีพระวรกายเป็นมนุษย์ แต่มีพระเศียรเป็นช้าง และมีงาเพียงข้างเดียว เพราะเชื่อกันว่าถูกตรีศูลตัดไปในตอนแรก เมื่อพระแม่ปารวดีได้เห็นพระโอรสฟื้นคืนชีพ แม้มีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป แต่พระนางก็ทรงดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และเพื่อเป็นการปลอบขวัญและไถ่โทษ องค์พระศิวะมหาเทพจึงได้ประทานพรอันยิ่งใหญ่ให้แก่พระกุมารผู้นี้ว่า นับตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะมีนามว่าคเนศหรือพิคเนศซึ่งแปลว่าผู้เป็นใหญ่เหนืออุปสรรคทั้งปวง และในการประกอบพิธีกรรมมงคลใดๆก็ตามในสามโลกนี้ เหล่ามนุษย์และทวยเทพทั้งหลายจะต้องทำการบูชาเจ้าเป็นองค์แรกเสมอ หากไม่บูชาเจ้าก่อน พิธีกรรมนั้นก็จะไม่ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คือที่มาขององค์พระพิฆเนศเทพผู้มีเศียรเป็นช้าง และเป็นที่มาของธรรมเนียมที่ว่า ไม่ว่าจะไหว้เทพองค์ใด เราจะต้องไหว้องค์พระพิฆเนศก่อนเสมอ สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ